สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่องของน้องภาวินและน้องเอดา พี่ภาวินเล่นดีๆสิลูก เดี๋ยวก็ทรายหมดถังพอดีอ่ะ ขณะนี้เวลา 5 โมงเย็น แดดยังจ้าอยู่เลย ตอนนี้แดดวนมาหน้าบ้านอีกแล้ว สีสันสดใส เดี๋ยวก่อนมันย้อนแดดมันก็เลย ออกเป็นฝ้าๆถ่ายแล้วเป็นฝ้าๆ พี่ภาวินอย่าเข้าหัวนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยว tvätta håret อีกนะ อย่า เอาทรายใส่หัวนะไม่งั้นต้อง tvätta håret อย่า แล้วก็มาร้องไห้พอสระผมแล้วก็มาร้องไห้ตอนนั้นนะเอาทรายขยี้ใส่หัวตัวเองแล้วก็ไม่ชอบ แล้วพอเข้าบ้านต้องไปอาบน้ำกรี๊ดใหญ่เลยไม่อาบน้ำไม่ยอมให้สระผม ให้ทำอะไรใส่อันไหน
แต่อันนี้
ใส่อันนู้นดีกว่าสีส้มสีส้มเอาสีส้ม เอาหิ้งสีส้มอ่ะ เอาวางไว้ นี่เอาใส่พาวินช่วยมาม่าสิกันดีเยอะป่ะมาม่าฟิลโป ซันเดน ช่วยมาม่าหน่อยเร็ว เร็วทำไงช่วยหน่อยเร็ว ช่วยหน่อย
โต
ทรายเริ่มแห้งแล้ว กี้โกงอ่ะทรายเปียกน้ำขายเรา15ถุง15 โลถุงเล็กนิดเดียว ไอเราก็นึกว่า15 โลจะเยอะนึกว่าแบบว่าประมาณข้าวสารกระสอบหนึ่งเปล่าเลย มาได้ถุงกระปิ๊ดหนึ่ง ถังนี้ใช้ทราย30 โลเนี่ย แต่มาแบบว่าทรายดำมาเลยอ่ะดำคืออะไรเปียกน้ำ ตอนนี้ทรายเริ่มขาวแล้ว เริ่มไอ้นี่แล้วแบบว่า อะไรวะระเหย น้ำระเหย ทำไง แล้วทำไงอีก อ่ะ ทิปปะ ทิปปะ ทิปปะอุบอักเนี่ยทิปปะอุบอักเนี่ยมันตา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  อีบอ่ะช่วยหน่อยช่วยหน่อย ลิฟ ว้าว ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ นั่นไงทำลายอีกแล้วทำลายอีกแล้ว จอมทำลายล้าง ทำไมต้องทำลายด้วยล่ะลูก
เสีย
เสียเลยเหรอ ทำไมต้องทำลายด้วยล่ะครับ
ดำแล้วเนี่ย
ดำละเนียเลยเหรอ
เนี่ย
ดำละเนียเลยเหรอ ถ่ายย้อนแสง เวลาไม่เล่นเราก็ปิดฝาอันนั้นอ่ะมันเป็นเซตของมัน ก็ดีแล้วเวลาร้อนๆก็เอาฝามันมาใส่น้ำเล่นน้ำได้ ก็ดีทำให้ทรายสะอาดไม่ต้องมีตัวอะไรมาลง พวกแมวพวกอะไรอย่างนี้มันจะมาขี้ใส่สิ หรือบางทีอาจจะมีแบบมาลงแมลงอะไรมาชงมาชอนมาชัย มาตกลงไปอันตรายปิดฝาไว้ จะได้ปลอดภัย เอาใส่ มามาฟิเลย เย็บดิเย็บ ดูดิไม่ได้ใส่กางเกงอันนั้นเลยอ่ะเข้าตามไอ้เป้าหมดแล้วมั้งน่ะ ไม่ได้ใส่กางเกงไอ้กันเขาเรียกอะไรอ่ะ กันน้ำอ่ะ โอ้ยพี่ภาวินมามานั่งมามาแสบหน้า แดดส่องหน้า ให้ทำอะไรให้ทำอะไร ให้ทำอะไร ให้ทำอะไรบอกก่อน ให้ทำอะไร ให้ทำอะไรบอกก่อน What will you do? What will you do? What will you do? ฮะ ทำอะไร พี่ภาวินจะให้มาม่าทำอะไร What will you do? ฮะ Vad vill du ha? Ska mamma hjälpa för något? Ska mamma hjälpa för något? ให้ช่วยอะไร ให้ช่วยอะไร พี่ภาวินเริ่มดื้อละ bye bye ดีกว่า bye bye นะคะวันนี้ Hej då ไหม hej då ไหม Hej då ไหมลูก Hej då แล้วรีบ bye bye แล้วสวัสดีครับทำไง โอ้โห ยังคนคอนเซปต์ โอ้โห สุดหล่อสวัสดีครับ โอเค เล่นอันนู้นอันนี้ก็แล้ว น้องเอด้าก็ยังไม่ตื่นเลย เดี๋ยวตื่นมาอีกทีหิวนมแน่เลยน้องอะ โอเค bye bye พี่ภาวิน เดี๋ยวเล่นกับพี่ภาวินก่อนช่วยพี่ภาวินก่อน แค่นี้นะคะ